สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านวันนี้ก็เอาเลขเด่นฐานเศรษฐีนะคะฐานเศรษฐี เลขเด่นฐานเศรษฐีนะคะ งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2567 เอามาให้ท่านพิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ เลขเด่นฐานเศรษฐีนะคะ งวดที่แล้วก็เข้าเหมือนกันนะคะ เลขเด่นฐานเศรษฐี เรามาดูงวดนี้กันเลยจ้าว่าจะเข้าหรือไม่ เทพบัญชาเด่น4นะคะ เด่น4แล้วก็เด่น9ด้วยนะคะ เทพบัญชาเด่น4แล้วก็เด่น9มาดูฐานเศรษฐีงวดที่แล้วนะคะนี่ งวดที่แล้ว เลขเด่น1014นะคะ แล้วก็6นะเข้านะคะเข้างวดที่แล้วก็เข้าเนาะเข้าทั้ง4146ด้วย เรามาดูงวดนี้นะคะงวดนี้มา งวดนี้จะเข้าหรือไม่นะคะ มาเหนือเมฆนะคะมาเหนือเมฆจะเข้าหรือไม่3578ก็มี35 38 75 78ที่มาตรงกันกับสำนักอื่นก็คือเลข75นี่ก็เด่น8นะคะ เด่น8ฐานเศรษฐีงวดที่แล้วก็เข้านะคะ แต่ว่าจอมโหดนั้นไม่เข้านะคะจอมโหดมา5เนาะมาตรงกับเลขถุงเงินของ7เซียน ถุงเงินก็มา5นะคะ มิตรแท้อาจารย์มิตรแท้เด่น028นะคะ เด่น028 อาจารย์เพชรเด่น7เด่น5นะคะ ฐานเศรษฐีก็มีนะคะก็มีที่ตรงกัน ที่เข้านะคะงวดที่แล้วเลขเด่นเขามักจะเข้านะคะ เลขเด่นเขามักจะเข้างวดที่แล้ว อาจารย์มิตรแท้ เด่น028นะคะอาจารย์มิตรแท้ จอมโหดงวดที่แล้วไม่เข้าจอมโหดมา7งวดนี้จอมโหดมา5อาจจะเข้าเนาะเพราะว่าเอสก็ชอบ เอา ตรงนี้มาพิจารณาเนาะ อาจารย์มิตรแท้อาจารย์มิตรแท้ มา8นะคะ มิตรแท้งวดที่แล้วมา6เข้างวดนี้มา8เดี๋ยวแอดเอางวดที่แล้วมาให้ชมนะคะ ชมแต่เฉพาะตัวเด่นเนาะ นี่ตัวเด่นเข้ามา4มา6อยู่นะคะ มา4มา6อยู่ ก็เข้าเช่นกันนะคะงวดที่แล้ว มาดูงวดนี้อาจารย์มิตรแท้ให้มา028นะคะเต็ง8เนาะ อาจารย์เพชรอรันเด่น4เด่น6นะคะ ดูง่ายนะคะดูง่ายมากเลย ตัวเด่นมักจะเข้าเสมอ ตัวเด่นมักจะเข้าเสมอนะคะ โดยเฉพาะเลข24เนาะ2มี20 23 24 27 5มี50 53 54 57ตรงกับเลขเจ็ดเซียนเนาะ5ชาวเมืองเพชรมา347ข้อมูลรางวัลที่1ส่วนเลขท้าย2ตัวนั้นมา079 งวดนี้ชอบเลขท้าย2ตัว4นะคะ4แล้วก็2ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือไม่ แต่แอดก็ชอบ เอาไปเสี่ยงนะคะ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลข24ก็มาแรงเนาะ นาทีสุดท้ายเด่น9นะคะเด่น9แล้วก็เด่น5นาทีสุดท้ายงวดที่แล้วของเขาเข้าเนาะ เข้าตัวจับคู่นะคะ41 45ออก41นะคะ แต่ว่า4เป็นหลักสิบเขาก็ยัง นั่นอยู่เนาะเขาก็ยังจับคู่ให้ถูกอยู่ นี่คืองวดที่แล้วเนาะ จับคู่มาให้ถูกนะคะงวดที่แล้ว ทีนี้แอดก็จะมาสรุปนะคะสรุป แอดคิดว่าเลขงวดนี้ต้องมา4อีกเนาะยังติด4อยู่นะคะ โดยเฉพาะเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลก็คือเลข42เนาะ แต่ว่าจอมโหดงวดนี้อาจจะเข้านะคะมา5059มา52กับ59นะคะจอมโหด ก็น่าเอาไปพิจารณาเนาะ เด่น5จอมโหด แต่ว่าหลายสำนักนี้มักจะเด่น2นะคะ มักจะเด่น2ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะจะได้ไม่พลาดงวดต่อไป เลขเด่นงวดนี้ท่านก็ลองเอาไปพิจารณาดูดีๆนะคะ เลขที่มามากที่สุดก็คือเลข42นะคะ เลข42ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตามก็ขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะ สวัสดีค่ะ